กายคตาสติ นะ หลักการทำง่ายๆ เอาจิตตั้งไว้ที่กายปัญญา ทุกประเภทจะมา เห็นประเภทของปัญญาไหม เยอะมากเลย ปัญญาแล่นปัญญาเร็วปัญญากว้างขวางปัญญาไพบูลย์ความเจริญแห่งปัญญา มากด้วยปัญญาปัญญาชำแรกกิเลสโอ้ แค่พูดเรื่องปัญญาเราจำแนกปัญญาได้เยอะขนาดนี้ไหม โอ้ไม่สามารถเลยพระศาสดาเห็นแง่มุมทุกอย่างนะ แค่เรื่องปัญญาอย่างเดียวนี้จำแนกออกมา เรื่องสมาธิจำแนกออกมาเรื่องศรัทธาจำแนกออกมาศรัทธาจริงเป็นยังไง จำแนกมาอย่างละเอียดเลย นะ เบื่อการเอาจิตมาตั้งอยู่ที่กายไม่ได้ ทำทำมันก็เบื่อนะบางทีนะ แต่ก็ต้องใคร่ครวญต้อง ต้องรู้ว่าอันเนี้ยเบื่อไม่ได้ ก็ต้องเพียรเพียรเพียรเอามาตั้งเรื่อยๆพระองค์จึงบอกว่าให้ตั้งไว้เนืองๆให้กระทำสม่ำเสมอ ปรารภสม่ำเสมอทำบ่อยๆนะบางทีมันก็หลุดไปบ้างนะ พลาดไปบ้างเราก็ รีบดึงกลับมาดึงกลับมา การตั้งจิตไว้ในกายเนี่ย เดินทำได้ไหม ยืนทำได้ไหม อ่านอนทำได้ไหม นั่งก็ทำได้นะ ทำได้ทุกอิริยาบถ ที่บ้านทำได้ไหม ที่วัดก็ทำได้นะ ที่ป่าเขา จะเดินทางไปไหนก็ทำได้ใช่ไหม และโสดาบันจะเป็นผู้ที่ขยันไม่เกียจคร้านในการกระทำใช่ไหมอ่า นะ เริ่มเห็นความเป็นโสดาบันของตัวเองแล้ว ถ้าขี้เกียจแสดงว่าได้ไปนิดหน่อย นะ ได้แค่เศษเสี้ยวนะ อ่า ดังนั้นเวลาเขาบอกว่าเราห่างเหินจากการปฏิบัติเนี่ยเขาประเมินเราได้ไหม ไม่ได้เลย นะ เออเห็นนั่งกินข้าวอยู่เนี่ยนั่งเจริญกายคตาสติเนี่ยจะมีใครรู้บ้างเนี่ยใช่ไหม ไม่มีใครรู้ นั่งเครื่องบินไปเนี่ย เจริญกายคตาสติมีใครรู้บ้างไหมไม่รู้นะ อ่า นั่งรถเมล์รถทัวร์ไปต่างจังหวัดนะ เจริญกายคตาสติก็ไม่มีใครรู้กับเรานะ พระศาสดาจึงบอกประเมินใครไม่ได้หรอก ใครไปเที่ยวประเมินใครคนนั้นเนี่ย คุณประโยชน์คุณวิเศษตัวเองจะเสื่อมถอยลงไปเรื่อยๆเพราะอะไร เพราะมันฟุ้งซ่านเนี่ยไปเที่ยวปรุงแต่งประเมินคนอื่นจริงไหม เออเราก็เอ๊ะมันเสื่อมยังไงเนาะอ๋อมันปรุง <laughs> จิตมันส่งออกไง จิตมันส่งออกไปปรุงไงคนนี้เป็นอย่างนี้แน่เลยคนนั้นเป็นอย่างนั้นอย่างนี้อย่างนี้ปรุงปรุงไปเยอะ อินทรีย์สงบไหม ไม่สงบไม่สำรวมใช่ไหมอ่าไม่สำรวมอินทรีย์ฟุ้งซ่านไหม ฟุ้งซ่าน ใช่ไหมอำนาจของการฟุ้งซ่านมีไหม อืม อำนาจของการฟุ้งซ่านก็คืออกุศลมันเจริญนะ แต่มันจะไม่มีอำนาจในการแทงตลอดซึ่ง ธาตุเป็นอเนก นะ พระเจ้าไป ไปโต้กับพวกพราหมณ์ที่เขา เขาคิดว่าจิตฟุ้งซ่านดี พระเจ้าบอกไหนขอ ขอลองดูอำนาจของความฟุ้งซ่านหน่อยสิ <laughs> ว่าเป็นยังไง นะ ทำอะไรไม่ได้ เจอกับพระเจ้าที่มีฤทธิ์อำนาจของ ความที่จิตสงบเนี่ยโอ้มันเทียบกันไม่ได้นะโยมนะ อำนาจความฟุ้งซ่านนี่หมดราคาไปเลย พระเจ้าสามารถมีอิทธิปาฏิหาริย์ได้ทุกแบบทุกประเภทนะ ซึ่งนี่เป็น อำนาจของจิตที่สงบสังวรสำรวมนะ ลักษณะของการประมาทคือการไม่สังวรสำรวมอินทรีย์ ปล่อยจิตให้ฟุ้งไปในอารมณ์ต่างๆนะอดีตบ้างอนาคตบ้าง ปุพพันตานุทิฏฐิ ปารภขันธ์ในอดีตอปรันตานุทิฏฐิ ปารภขันธ์ในอนาคตหรือเบื้องปลาย นะ ฟุ้งไปใน กามพยาบาทเบียดเบียนใช่ไหม อกุศลวิตกสามอย่าง ถ้าเราปล่อยจิตฟุ้งไปปุ๊บเนี่ย ประมาทกายคตาสติแล้วอืม นะ เนี่ยให้เข้าใจคำนี้ หลงลืมกายคตาสติคืออะไร อืมก็ปล่อยจิตให้ฟุ้งออกไปนั่นเอง ปล่อยจิตให้ไปรู้อารมณ์ต่างๆนั่นเอง ขณะที่จิตไปรู้ความคิดความนึก ลืมลมแล้วถูกต้องไหม ลืมกายนี่ไงหลงลืมกายคตาสติ เห็นไหม อ่า อันนี้เป็นหลักการเลยนะหลักการการภาวนานะ จะยืนเดินนั่งนอนเราทำได้ตลอดนะ อ่าเป็นวิธีที่ง่ายๆแล้วได้ผลมหาศาลเห็นนะ พระองค์ตรัสไว้กี่เรื่องกี่อย่างนะได้ผลมาก ลืมกายคตาสติคือลืมแบบนี้ ไปคิดนะ ไปนึกคิดคิดเยอะนึกเยอะเรื่องนั้นเรื่องนี้ นะไม่กลับมาที่นี่ แค่เอาจิตตั้งอยู่ที่กาย ทุกอย่างจบหมดเลยได้หมด เห็นไหมการภาวนาไม่ใช่เรื่องยากนะไม่ใช่เรื่องยากนะ ดังนั้นธรรมะเนี่ยจะพูดให้มันยากก็ได้พูดให้มันง่าย ก็ได้นะ แต่อาตมาก็ชอบแบบง่ายๆดีกว่านะ อืม เรื่องยากสับแสงเยอะก็ไม่ค่อยชอบเหมือนกัน นะ อันนี้ก็ให้พยายามให้เราพยายามทราบศัพท์เทคนิค นะ ไม่กี่คำหรอกที่อาจจะแปลกหูบ้างนะ สำหรับผู้ใหม่เนี่ย แต่จากนั้นเนี่ยก็จะเริ่มเริ่มเข้าใจเริ่มคล่องไปเองเพราะว่าศัพท์ก็มีไม่เยอะหรอกนะ